เรามาตั้งเวลา T สอง T สาม กันนะครับ กดปุ่ม Search หนึ่งครั้งครับ กดปุ่ม Adjust ค้างครับ ชื่อเมืองจะกระพริบนะครับ เราก็กดปุ่ม Search ครับ เพื่อเปลี่ยนเมืองที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราเราได้เมืองที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Adjust อีกหนึ่งครั้งนะครับ และกดปุ่ม Search อีกครั้งนะครับ เพื่อปรับ T สาม และ T สี่ ตามลำดับนะครับ วิธีการปรับก็เหมือนกันครับ ก็คือกดปุ่ม Adjust ค้างครับ เพื่อเปลี่ยนเมืองนะครับ เปลี่ยนนะครับ สามารถเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงได้นะครับ ก็คือเมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ กลับไปเมืองหลักครับ กดปุ่ม Adjust แล้วก็กดปุ่ม Search อีกหนึ่งครั้งครับ เพื่อกลับไปที่เวลา T หนึ่ง เวลา T หนึ่ง จะตรงกับหน้าปัดเข็มดิจิตอลนะครับ เวลา T สาม และ T สี่ นะครับ จะอ้างอิงกับเวลา T หนึ่ง นะครับ จะอ้างอิงจากเวลา T หนึ่ง ก็คือเราตั้งชื่อเมืองนะครับ ตั้งชื่อเมืองแล้วจะอ้างอิงกับที่จะเทียบเวลากับ T หนึ่ง นะครับ เขาจะปรับอัตโนมัตินะครับ